ปัจจุบันการซื้อขายสินค้าและบริการทางอินเทอร์เน็ตกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากท่ามกลางการซื้อขายสินค้าและบริการที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่นี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียประการหนึ่งซึ่งพบได้บ่อยขึ้นก็คือผู้ที่สั่งซื้อสินค้ามักจะได้รับสินค้าไม่ตรงกับที่ตัวเองสั่งซื้อถามว่าถ้าเจอปัญหาอย่างนี้จะรับมืออย่างไรอาตมาภาพก็ขอตอบว่า หนึ่ง จะสั่งซื้ออะไรก็ตามควรเลือกสินค้าที่จะสั่งซื้อด้วยการเปรียบเทียบกับร้านค้าออนไลน์ให้เยอะไว้ก่อน สอง เมื่อเลือกสินค้าได้แล้วควรตรวจสอบประวัติของธุรกิจออนไลน์ที่ตนกำลังติดต่อทำมาค้าขายด้วยว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรถ้ามีประวัติไม่ดีก็ไม่ควรติดต่อซื้อขายด้วยแต่ถ้าน่าเชื่อถือมีเกียรติประวัติยาวนานค่อยทำธุรกิจด้วยคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ อย่ามัวแต่คิดจะบริโภคสินค้าและบริการจนหลงลืมการใช้วิจารณญาณอย่างลึกซึ้ง